ครับสวัสดีครับพบกันในยามเช้านะครับอยู่กับผมนะครับนาเบนซ์นะครับทำไปเรื่อยตกปลานะครับ ก็ วันนี้พามาเดินหมายคลองในกรุงเทพนะครับก็ เปลี่ยนอารมณ์มาเดิน street ครับนี่ครับ พอมีเวลาอยู่บ้างครับเดี๋ยว หลักๆวันนี้จะเล่นเป็นปลาช่อนเลยเน้นๆเลยแล้วก็เหยื่อผมจะใช้เป็นปลาซิวยางนะครับ โอเค ตอนนี้อยู่กับน้าโอมนะแล้วเดี๋ยวผลงานเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยครับป่ะเซตอุปกรณ์ที่ผมเตรียมมาวันนี้ก็เป็นชุดนะครับ อ่า finesse นะครับ ไดว่าบราซอนนะครับ weight สามขีดหกนะครับก็ประกบกับ Stella นะครับสาย พี อี ศูนย์จุดแปด สายหน้าสิบปอนด์นะครับ เหยื่อก็ปลาซิวยางครับวันนี้ครับ ไปลุยกันเลย อืม ไม่จับสปินนานแม่งแปลกไปหมดเลยกู
ผมคิดว่าเดี๋ยวสักวันเนี่ยผมจะกลับมาเล่นสปิน แต่ขอให้มันกับตรงอันนี้ให้มันสุดกับทางนี้ก่อนนะ เล่นสปินแน่นอนเดี๋ยวต้องซื้อสปินมาเล่น
ซักเกอร์ก็เยอะชิบหาย คลองมันสวยนะแต่ตัวมันดูจะน้อย กัดแล้วครับกัดแล้ว เฮ้ย มันจะอ้อมเสาครับเลยต้องรีบวัดก่อน มันจะอ้อมเสาเมื่อกี้ ถ้าไม่รีบวัดก็เรียบร้อย ส่งก็ไม่ได้
ตีไปตามลม
กัดกัดกัด
โดนแล้ว วิ่งเห็นเลยอ่ะขายปะ
ยัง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 
เฮ้ยนานจังเอาส่งนานจังอะ โดแล้ว
โอ้โห
เฮ้ย
นาโอเมยดูตัวสิ
เฮ้ยแต่เห็นมันเหลื่อมๆอยู่นะเมื่อกี้
โอ้โห นี่
ได้คลิปอยู่นะเว้ย
กัดปลาซิวยางครับ กระโดเอ้ย กัดแล้วกัดไม่คายด้วยนะ นี่โอ้โหอะไรกันวะเนี่ย
เอาแววๆเลย ไม่ขึ้นไม่โฉบเลยไม่เห็นตัวนอนเลยผมไม่เห็น
มาทำอะไรที่นี่วะเนี่ยดูปลาดิ เนี่ยครับกัดปลาซิวยางนะครับโอ้โหกูละยอมใจเลย นี่มันคลองอะไรกันวะเนี่ย ต้องเปลี่ยนตะกั่วหนักลงนะผมไม่งั้นตีไม่ได้ลมแรงด้วยครับวันนี้
ลองผมว่าลมไม่น่าจะ
ตัวเล็กนี่ปล่อยครับ
ปล่อยเถอะโหตัวเล็กแค่นั้น
จะมาทำอะไร
เมื่อกี้ผมนั่นตัวใหญ่นี่จะปล่อยเลย
อ่ะปลดเบ็ดเรียบร้อยแล้วตัวเล็กนี่ปล่อยครับไปอุ้ยเล็กไป
เมตรผมยังไม่ขาดเลยขาดเลย
นี่ครับปลาซิวยางครับวันนี้ก็เตรียมมาพอได้อยู่ครับหลายสิบตัวอยู่ครับ มาลุยปลาช่อนคลองนะครับเดี๋ยวเกี่ยวเหยื่อแล้วเดี๋ยวไปลุยกันต่อครับพอดีผมเปลี่ยนตะกั่วแล้ว เปลี่ยนให้มันหนักขึ้นโหลมมันแรงตียาก ตอนแรกกะจะเล่นตะกั่วเบานะเพราะว่าปลามันเป็นปลาระแวงครับมันเป็นหมายมหาชนไง อันนี้ก็ คงไม่ต้อง ไม่ต้องกลัวระแวงอะกลัวจะตีไม่ถึงดีกว่าเพราะว่าลมเยอะ ลมมาแรง ดูแล้วจะลมทั้งวันด้วยนะนะโอมนะ
อืม ลมหนาวแหละเริ่มหนาว
นี่ก็เปลี่ยนเป็นตะกั่วหนักดีกว่า
สายเริ่มขุยแล้วเนี่ย ดูเหยื่อผมกัดหัวเย็นแล้วเย็นอีก เปลี่ยนแทงด้านข้างหัวฉีกก็กัดกัดจนแม่งไม่เหลือแล้ว
เปลี่ยนเป็นตะกั่วหนักๆขึ้นหน่อย จะได้ตีง่ายขึ้นครับไปลุยต่อครับ อุ๊ยกัดแล้วครับกัดแล้วกัดแล้ว ช่อนน้อยช่อนน้อย โอ้โห ตัวอย่างเล็กเลย นี่มาทำอะไรที่นี่วะเนี่ย
ตกได้แล้วเหรอ
<laughs>
เออติดเฉยเลย
ตัวนิดเดียว หลุดไปแล้ว <laughs> โอ้ยปลาซิวยาง ปราบทุกปลาช่อนจริงๆจะเล็กจะใหญ่กาดหมด นั่นไงนอนอยู่นั่นตัวหนึ่งเนี่ย เนี่ย เฮ้ยไม่เอาเว้ยนะโอม นี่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 เห็นไหมนี่นี่นี่ตัวเบลเลอร์เลยนี่
ตกใจ ผ่านหน้าตกใจ
ไม่เอาเออ มันจบปริญญามาแล้ว <laughs>
เห็นแล้วเมื่อกี้ลอยผ่าน
อืมเนี่ยตัวเบอเริ่มเลย แน่นอนอยู่นี่ตัวหนึ่งนี่นี่นะอมนี่นี่นี่เนี่ยผมตีใส่สามรอบแล้วนะ นี่ผ่านหน้ายังไม่เอาเลย <laughs> สุด
เฮ้ยพี่เอากบดำน้ำยิงไปหน่อยดิ นอนอยู่เห็นป่ะ
อืม นั่นน่ะนอนอยู่นั่นน่ะ
นอนอยู่น่ะเห็นป่ะเห็นหัวเลยน่ะ นั่นน่ะนอนอยู่น่ะ
ตัวเล็ก
ไม่เล็กไม่เล็กนะ
ไม่เล็กหรอกลองเอากบดำน้ำตีไปได้หน่อยนะ
นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ
นั่นน่ะนอนอยู่เห็นป่ะ นั่นน่ะกำลังแบบ
นั่นน่ะมันนอนอยู่นั่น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 
จัดไป
นั่นแหละตรงนั้นแหละ
เก็บนิดนึง
ปัก
ยังยังยังต้องเข้าไปขวาขวาอีกหน่อยนึง
อ่า โปรเกมตีไปเลยแล้วกัน
จบถูก
นี่มันจบวิชาขั้นสูงแล้ว กันละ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  กันละกันละ
โดนละมันสายวิ่งแล้วเรียบร้อยดีใจ
อุ้ยตัวใหญ่ อุ้ย
เป็นไง
ทำไมน้าเบ้นหมาเนี่ยบอกแล้วมาคลองนี้ไม่
เฮ้
นี่ได้ช็อตด้วยอ่ะ
ย
ขอขอแล้วเหรอแล้วเดินไปงานไอ้นี่มีถุงครอบ
เออ
บอกแล้วอย่าให้ลูดถ้าลูดมันง่ายเกินไง อ่าเรียบร้อยครับโปรเกมจัดไป บอกแล้วอย่าให้ผมลูดหนอนผมขี้เกียจ ผมอยากตกปลาซิวไม่ได้อยากตกหนอน โธ่ ต้องให้ใช้วิชามาร
เฮ้ยเนี่ยข้างโขดหินเนี่ย
ไอ้ตัวที่
เหยื่อมันขาดครับเหยื่อมันขาด ใช่ครับ
ถ้าตัวมันจบปริญญาไม่ใช่เหรอ
บอกอยู่ว่าอย่าให้เอาหนอนลูด
ไปตั้งไกลมาได้แถวๆเนี่ยนะฮะ
ได้นะบ้านโปรเกม
ไม่อาจจะเป็นเวลาปลากินก็ได้
นี่มีนอนอยู่นี่อีกตัวหนึ่งนี่เมื่อกี้ตีใส่แล้วมันมุดก่อนนี่อยู่ตรงนี้อีกตัวหนึ่งเปิดกล้องยังวะ นี่นอนอยู่นี่ตัวหนึ่งนี่ตรงนี้เลย เนี่ยนะ ก็บอกแล้วนอนอยู่นี่อีกตัวหนึ่ง ถุยแล้วอันนี้ถุยแล้ว อ่าโปรเกมจัด
เอา ชอบของว่า
สวยอ่ะ โบ๊ะ มาตายอะไรตรงนี้เนี่ย <laughs> มาตายมกตื้น นอนอยู่ตรงนี้นี่นี่ แหมอันนี้ไซส์สวยเลย นี่ กัดหนอน
ตัวนี้สวยวะ
กัดหนอนอะไรนะ เอ่อชุ่มคอ
ก็
ชุ่มคอ นี่ นี่อยู่กับโปรกีมนะวันนี้ มากันนะโอม
เดี๋ยวแป๊บเดียวก็หกเจ็ดตัว
<laughs> โอ้โห สวยสวยๆเลย สวยแบบสวยจริงๆนะตัวนี้นะ สวยน้ำวนเลย นี่เรียบร้อย เหนียวจังวะบัง <laughs> ป๊อก เรียบร้อยขอบคุณครับ แม่โยนเข้าใต้บ้านนี่ทีเดียวกัดเลย
เที่ยงพอดีมาถึงนี่ เฮ้ยโอมยังมีตัวตั้งแต่ข้างเสาอ่ะ
กัดนะครับ เมื่อกี้ไม่ได้เปิดกล้อง ไม่รู้ยังอยู่หรือเปล่า โอ้อยู่อยู่อยู่ แล้วอมใหญ่ด้วย ใช้ได้เลยอะ เอาเกี่ยวขี้ยาอีก โหเอ้ย กว่าจะได้แต่ละตัววันนี้ นะอม เออ โห กว่าจะกัดแต่ละตัววันนี้ โอ้ โอ้โห ไปจนทั่วเลยกว่าจะได้ครับ ทั้งปลาซิวยาง ทั้งหนอนยาง โอ้โห ไม่ง่ายนะครับ วันนี้นี่ครับ ไซส์ใหญ่เลยครับ น่าจะสักสี่ขีดได้ครับตัวนี้นะครับ กับชุดบาซอน แล้วก็ stella สาย ศูนย์จุดแปด นะครับ เหยื่อตัวนี้ผมใช้เป็นชุ่มคอนะครับ ใช้เป็นปลาซิวแล้วไม่เอาครับ มันเงียบๆไปครับนี่ก็ลองเป็นเหยื่อนี้ครับ กัดตึกนะครับ ใช้ได้ครับ โอเค ไป ตัวนี้เดี๋ยวผมปลดปลาก่อน เดี๋ยวเราตีกันต่อครับไป โอ้ย กว่าจะได้ โอเค ปลดเลยครับน้าโอม อ่า วันนี้ไปสุดหัวสุดหางเลยนะ ไปหาอะไรนะ โปรกีม โปรกีมอยู่ฝั่งไหนนะ
แถวคลองบัวขี้รามคำแหง
ไปหาโปรกีมคลองบัวขี้ <laughs> ก็ได้ไม่กี่ตัว ห้าหกตัว แต่ก็ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปนะ
ไม่ค่อยได้หลายเยอะ
ตอนนี้ก็วกกลับมานนทบุรี
ข้ามฟากมา
<laughs> มาไล่ตี มาไล่ตีตรงเขาเรียกอะไรนะ ไอ้
คลองประปา
ข้างทางเรียบคลองประปา โอ้
แถวไอ้อะไรนะหนองเผางายแถวเนี้ย
หนองเผางาย เออ โอ้โห เนี่ยครับ ได้มาแล้ว โอ้โห กว่าจะได้แต่ละตัววันนี้
ถูกไหมไม่เอาไหมไม่เอาผมเอานะปล้นนะ
เอาเลยนะโอมเอาเลย ผมไม่ ไม่รู้จะไปทำอะไร นี่ครับ
แดดเดียวได้ไปทอด
ใช้เป็นอะไรนะ ชุ่มคอ กัดเลย โอเค ไป เราลุยต่อครับ มันกินแบบติดผิวดินเลย ไม่ต้องยกสูงยกต่ำๆเฮ้ยผมจับทางอยู่นานเลยนะเนี่ยกว่าจะกินนะตัวนี้เนี่ย
ครับสรุปทริปวันนี้นะครับ ก็ถือว่าปลาก็กัดยากนะครับ กว่าจะได้แต่ละตัวนะครับ โอ้โห ถือว่า โอ้สมบุกสมบันอยู่ครับ กัดยากขึ้นนะครับ ปลาช่วงนี้อาจจะเป็นเพราะเรื่องของอากาศด้วยนะครับ น้ำก็ยังไม่ลงครับ อากาศก็ยังไม่ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ครับ ปลาอาจจะกัดยากนิดนึง วันนี้ผลงานปลาซิวยางกับ หนอนชุ่มคอก็ถือว่ายังพอทำผลงานได้ครับ ได้แต่ปลาเล็กนะครับ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม ก็เดี๋ยวกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ เดี๋ยวลากันแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ